สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่ง แปร๊ดๆ ครับ โอ้โห เช้าๆ บรรยากาศฝนตกครับ เมื่อคืนตกหนักครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะได้ ตกหนักมาก วันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าทีมงานเขาทำอะไรกันครับ ในเมื่อทำงานไม่ได้ครับ ทำงานไม่ได้ วันนี้เขาจะทำอะไร
จะให้แบบไหนก็แปร๊ดไม่ออกหรอกงานเนี่ย ถ้าฝนตกแบบเนี้ย
โอ้ หงอยเลย หงอยเลยครับ
แปร๊ดไม่ออกหรอกงานฝนตกแบบเนี้ย
มาตัวเขาบอกว่าอีก 2 วัน
ฮะ
เขาบอกว่า 2 วัน
2 วัน
รับลมหนาว
พยากรณ์อากาศเมื่อเช้า รับลมหนาวไง ฝนล้างดอกมะม่วง
นี่เอารถออกหน่อยเด้อ ต้องเอารถออกหน่อย พี่จะเอาแมคโครมาตรงนี้ เดี๋ยวจะให้เราถอดฝาตัวเดินนู่นหน่อย ฝาตัวเดิน มันซึมอะ ถอดรางตรงนี้แหละ ฮะ
คันใหม่
เออ เดี๋ยวจะเปลี่ยนสาย
ครับ มา พี่เราได้เลย ได้เลย เป็นยางเลย
ขับไปลงนู่นเลยเนาะ ไปกลางนู่นเลย
นี่อะไรครับ
ยังไม่ตะโกนอยู่ตรงนั้น
ข้ามฝั่งนู้นก็ทำอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ใครขับดีวะ โอ้ ไม่มีใครขับเป็นเลยแต่ละคน
ไอ้ทง
ไอ้ทงขับเป็นไหม
ไอ้ทงมึงอยู่ตั้งนานแล้วมึงไม่ได้เคยจับแมคโครจับอะไรเลย
เออ เองเลย
ไปลองขึ้นขับ แค่ยกมือยกไม้เดินมาเฉยๆ ไม่ ไม่อยากขับ กูจะให้มึงขับ ไป ไป ไป
เราไปเอายางมารองตรงนี้หน่อย ยางรถหกล้ออะ เดี๋ยวจะเดินมาเหยียบตรงนี้นิดหน่อย
ไปเลย
นู่นยางตรงนั้น
ไปหัดเด้อ อยู่ตั้งหลายปีแล้วไม่รู้จักหัด
ตอนนี้ฝนตกก็เช็ครถครับ โอ้ ล้างทำไมแล้วมันเละอะนะ
เดินไปเพื่อน
ไม้สายจวดไปไหน นี่วางตรงนี้
เหยียบปูนแตก
ตรงปูนนั่นแหละ
แบบนี้
ใส่บนปูนเลย เอ้ย ยกโต๊ะไปโน่นนี่ เออ นั่นแหละ ยกแก๊สออก ล้อมันจะเหยียบตรงนี้แหละ เนี่ย
มียกขา
เมื่อคืนกลับมาถึงได้ยินเสียงรถ 10 ล้อปีนโม
อะไร
<laughs>
รุ่นเนตรบาลก็มันจอดรถ จอดฝนตกก็เปิดกระจกนอนฝนตกจนน้ำท่วมในรถหม้ด
โอ ก็บอกว่าไม่ได้ยินเสียงฝนตก โอ้ตายห่าเลย
ไอ้ฝนตกอย่างแรงเนาะ
หลับดีแท้
ยังยาวฝนจนท่วมรถหมด
ไปครับเสี่ยตินก็จะเอาน้องใหม่มาเช็คระบบครับ เปลี่ยนสายตัวเดินใช่ไหมพี่
โอ้รถกูเปิดหมดแล้ว
อู้ เละตุ้มเป๊ะเลยพี่น้องฝนตกพายุเข้า200รุ่นไหนนะพี่รุ่น8รุ่น6 Mark Six Mark Six ครับ ใช่ไหม ต้องทำใส่แล้วพี่ นี่ครับน้องใหม่ครับ ไปรับตัวมาเมื่อคืนครับเมื่อวาน ตอนนี้ก็มาถึงก็ ก่อนจะลงงานครับก็เช็คระบบครับผม เปลี่ยนสายตัวเดินครับ เตรียมความพร้อม โอ้บุ้งกี่ใหญ่ดีนะ <laughs> จะลืมรองเท้าเลย อู้เสียงนิ่มมากเลยครับ ชึ่งเดียวติดเลยไหม ขนาดตอนเช้าๆอากาศเย็นๆนะเนี่ย นี่ก็จะไปจอดตรงนู้นครับเพื่อจะทำการเช็คระบบครับผม อันไหนไม่ดีก็เปลี่ยนครับ เอาละครับเดินออกไปแล้ว นี่ครับน้องใหม่ครับ อู้กระต่ายเลยได้นี่ เดินออกไปเช็คระบบครับวันนี้ไม่ได้วิ่งงานครับ เดินไปแล้ว เอาหมาหัวหน้า <laughs> โอ้ไฟยังติดครบอยู่เลยไหม มาร์คซิก เอา นี่ครับเทสระบบ เทสระบบครับ อู้ นี่ครับ ปาดเร็วดิวได้นี่ เสียงเงียบมากเลยไหมทุกคน ตอนนี้เราก็ถ่ายทำอยู่2ช่องนะครับผมถ่ายช่องเสี่ยตินด้วยช่องเอ็กดัมซิงด้วยนะครับSK 200 Mark 6ครับหรือว่าขีด6อู้ระบบไหม เร็วอยู่นี่นะ เอา นะครับแล้วก็จะเดินไปเช็คระบบครับผม ดูสายตัวเดินครับ น่าจะเปลี่ยนสายตัวเดินนะ เดินไปแล้วหลังจากเทระบบเสร็จครับผม อู้เร็วจัดเร็วจัด เร็ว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  จิ้งจกร้องอีกแล้ว เดินมาแล้วนี่จะมาทำอยู่ตรงนี้แหละทุกคน สายไฟเด้อหัวหน้า จะมาถอดสายฝาครอบตัวเดินดูครับว่าจะเปลี่ยนสายไหน ฝนตกนี่เละเทะหมดเลยครับ มาร์คซิก200ครับผม
เอาติดตัวทางขวา
ทางนี้แหละ ทางนี้แหละเพราะต้องเอาล้อหนึ่งมาเหยียบนี่เลย
มาแล้วเนี่ย ทางขวา
น่า จะฝั่งนี้
สายที่ชื่อทางขวา เออนี่เหรอ นี่สายไฟสายไฟ
แต่เสียงก็นิ่มอยู่เนาะ เออ
เครื่องมีไอหน่อย
ใช่ไหม
เครื่องมีไอบางๆ
ไม่เยอะหรอ
ไอ นี่ใช่ไหม ทางขวาใช่ไหม ลงเลย
ตรงเลยตรงเลย
ลงมาเลย
ถอยมาถอยมา วันนี้ก็ <coughs> ทีมงานรถหกล้อครับหยุดครับฝนตก ฝั่งไหนพี่ธงฝั่งนี้บอก ต้องเอายางมาล้อฝั่งนี้ด้วยสัตว์
โอ้ยคุยจะพูด
ลงเยกลงเยกนั่นแหละ ตรงมาตรงมา ระบบไฟก็อยู่ครบครับติด เยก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  เพ่ฝั่งไหนฝั่งนู้นเหรอ ลองยางฝั่งนู้น มาลองแล้ว เยกเยก เยก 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 เออ โอ้เสี่ยบอยทำอะไรครับ
ต้มกระนวยครับ
อ้าวช่องพี่ตินด้วยนี่ <laughs>
ต้มกระนวยครับ ใส่มะขามเนี่ย ใส่แล้วต้องบอก ใช่ไหม
นี่ครับก็จะสายตัวเดินซึมครับ น่าจะฝั่งนี้อะไรนี่
แน่นอนนะ เงาะ
อืม
เสือคืน
ลงแล้ว
โอ้โหดูเนื้อไก่กับน้ำต้ม
พี่ตินบอกต้องไปทำที่วางรองเท้าแล้ว ต้องทำที่วางรองเท้าแล้ว
มันมีอยู่เนี่ยที่วางรองเท้าอ่ะ
นะ
ที่มันมีอยู่หลังบ้านอยู่อ่ะ
ไหน
ที่วางรองเท้าอ่ะ
มีอยู่บ่ อู้แตกบอกว่าเนี่ยปูนเนี่ย นี่แหละ
ฝั่งนี้ใช่ไหม
เราต่อสายยางมาล้างก่อนเด้อ นี่เรา
เราของน้ำ
แสะดินออกก่อน สายรั่ว เอ้าไอ้นั้นมันติดตรงไหนติดปิดตรงนี้บ่
นะทำเหล็ก
นู่นไอ้แผ่นเหล็กนั่นน่ะ
ปิดตูด
ติดตูดมันหรือเปล่า
แม่นบ่
ปิดตูดนี่แหละ
แผ่นตูดไม่มีเลย
นิดเดียวเองสั้นๆเอง
โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ครับ